พี่น้องครับ BawRom อยู่ที่บ้านลุบเลาตำบลลุบเลาอำเภอภูพานจังหวัดสกลนครมาเมื่อนี้โอ้ยเป็นตาอ่อนซอนสวนทุเรียนลุงศักดิ์ครับพี่น้องครับ มาฮอดสวนเลยเมื่อนี้เป็นวันอาทิตย์วันหยุด BawRom ก็เลยมาแวะมาเยี่ยมมาเยียนลุงศักดิ์ได้ยินว่าหมากทุเรียนนี่หมากใหญ่ใหญ่กว่าหมู่ในสกลว่าต่อไป เพราะว่าเท่าที่เบิ่งแล้วมองนี่ใหญ่แล้วก็ดก ตอนนี้ได้ผลผลิต แปดสิบห้า ต้น จากปลูก หนึ่งร้อยหกสิบ ต้น มองนี่ปลูกอยู่เทิงแบบเรียกเรียกว่าเป็นโนนเป็นเขาของภูพานเฮานี่ล่ะ ดินดีวิวดี เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ รายละเอียดต่างๆของบ้านลุบเลาสวนลุงศักดิ์ของเฮาครับ เอาไปเบิ่งกันเลยครับป๊าดวิวสวยงามเลย เอามันอยู่แบบ โอ้ตรงนี้เนี่ยเป็นเป็นโนนภูเขาขึ้นมาเลยเด้นี่เนาะ
หลังโต
โอ้ดูสิครับป๊าดโธ่อ่าพี่น้องเบิ่งพุ่นนะนี่สวนทุเรียนเรานี่มาเบิ่งชมวิวก็ได้ป๊าดเบิ่งดูนี่ มองทางใต้นี่คือบ้านหลุบเหล่าหลุบเหล่าหรือหลุบเหล่าเหรอ
ลูกเรา
หลุบเหล่า
นาจารหน่วยสิบห้า
ตำบลหลุบเหล่าคือกัน
ครับ
อำเภอภูพาน
เออ ผู้พาน
ป่านี่ละพื้นที่เนาะ
เออพื้นที่
บ้านฮะโอ้ยวิวงามเนาะลุงศักดิ์คือได้มองดีแท้พูดอ่ะฮะ
สิพามาเบิ่งต้น
ใส่
ต้นห้าปี
ต้นห้าปี
เออต้นปลูกที่แรกโอ้
ใส่ใส่ต้นปลูกที่แรกหมู่น่ะนะ
สองต้น
เว้าปันเบิ่งฟังแน่ว้าวโอ้โหดูครับนี่ปาดโถต้นนี้บ่นี่
เออต้นนี้สองต้น
ต้น ฮะ
สองต้นต้นไต่กับต้นเทิงที่ปลูกที่แรกหมู่
อันอันนี้ปลูกที่แรก
อ่าปลูกที่แรกหมู่
โอ้โหครับ นี่สวนทุเรียนของลุงศักดิ์ครับพี่น้องอาโถนี่คือเรื่องราวของทุเรียนบ้านหลุบเหล่าป๊าดมันหน่วยใหญ่แท้เนี่ยเบิ่งดูพี่น้อง หน่วยบักใหญ่เลยนี่อาโถ
เรียน
เว้าซะก่อนว่า
ห้าปี
เป็นหยังคือปลูกคืนไปจักปี ประมาณจักปีนี่
ผมปลูกปีห้าห้าเก้า
ปลูกต้นแรกนี่ ปีห้าเก้าปีนี้ปีห้าหก
จ้ะ
ห้าห้า
จ้ะ
แสดงว่าห้าหกปี
ห้าหกปี
ห้าหกปี เอาเป็นหยังคือตัดสินใจปลูก
ปลูกลองเบิ่งอะแหล้ว
ปลูกลองเบิ่ง
ปลูกลองเบิ่งสองต้นเนี่ย
ลองเบิ่งสองต้นไหน
สองต้นนี่แหละกับต้น
ต้นนี้กับต้นนั้นเมื่อกี้นี้ แล้วเป็นจังไดมือมือมือเฮาลองลองมือแรก
ลองเบิ่งแล้วมันได้ผลเลยปลูกเก็บเจอป่ะ
ปลูกจบเจือ
ซื้อมาปลูกเก็บเจอเลยป่ะเต็มสวน
มันได้ผลเป็นหยังคือเข้าใจว่ามันได้ผลเอาตอนนั้นมันยังบ่เป็นมากแม่นบ่
มัน ค่ะมันเงี้ย
เบิ่งจังใดคิดว่าโอ้ยมั่นใจคักแล้ว
มันงามเนี่ยแหละ
มันงาม มันบ่ตายบ่
มันบ่ตาย
รู้บ่ความรู้ตอนแรกว่าต้องปลูกจังใดดูแลจังใด
บ่จักเลย
บ่สิเฮ็ดจังใดบัดนี้เฮาจังสิฮู้จัก
ปลูกปลูกธรรมดาเนี่ยแหละเห็นมันงามแล้วก็เลยซื้อมาปลูกไหมว่ะ
คิดว่ามันสิเป็นหมากให้บ่เอา
ปลูก ก็คิดว่ามันต้องเป็น แต่ว่ามีมันยังเป็นน่ะนะ
บ่ <laughs> บอกนี่ก็เป็นมาก
เออบางมีมันเป็นหมากบางทุเรียนมันก็ต้องเป็นหมากเถอะ
หน่วยนี่หน่วยยังน้อยนี่หน่วยนี่วักใหญ่เลยนี่เบิ่งนี่พี่น้องนี่บักใหญ่เลยนี่เบิ่งดูนี่อ้ายเบิ่งดูเอาอืม
เรียนสามปี
สามปีคือได้มากแล้วสนะ
สามปีกว่า
คือได้มากแล้ว เอางงอยู่ได้บาทนี่
แล้วมันมันเป็นเนาะ
ฮะ
เป็นเหรอ
มันเป็น เอาเดี๋ยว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 ความเชื่อเฮาบางคนเขาก็บอกว่า
สามปีกว่า
เอ่อประมาณสี่ห้าปีพอได้มันจังได้มาก แต่ตัวนี้เท่าไหร่
สามปีกว่า
สามปี ทุเรียนสามปีบ่นี่นะ
แต่ของผมมันเป็นก็แต่สามปีสามปีสองปีมันเริ่มเป็น
มันเริ่มเป็นสามปีสองปีเว้าให้เงืดหลายลุงศักดิ์
โอ้ยมันก็
ฮะ
มันจะเป็นบ่ดก
มันเปลี่ยนอยู่แต่เป็นบ่ดก
เออมันเป็นดำหน่อยอันปีสองปีสามมันก็เริ่มดกแบบนี้
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามลุงศักดิ์ก่อนว่า ต้นพันธุ์เฮาก็เอามาคือเขานำบ่หรือว่า
เออเอามาแต่จันทบุรี
เป็นต้นพันธุ์แบบจังได
เอามาแต่จันทบุรี
จันทบุรีก็คือเขาปลูกทั่วไปเลย
ปลูกทั่วไป
แต่ว่าหมองอื่นนี่เขาเอาต้นพันธุ์หมองนี้ไปห้าลังคนก็ห้าปีก็มีแม่นบ่จังสิได้
เออมันก็อยู่นำการบำรุง
บ่
ต้นของเรา
เอาเว้าปันฟัง
จากการใส่ปุ๋ยการบำรุงการให้น้ำเนาะ
ตั้งแต่มื้อแรก
เออ
ปลูก
ปลูก
ปลูกแล้วจังไดให้น้ำหลายอยู่บ่
ให้น้ำก็ให้แต่ช่วงหน้าแล้ง
ให้แต่หน้าแล้ง
อืมหน้าแล้งกับหน้าร้อนยามเดือนสี่เดือนห้า
อ๋อหน้าแล้งก็คืออันตั้งแต่เดือน
เออยามหนาวเออ
ยามหนาวไปหาพุละ
ธันวา
ธันวาเริ่มธันวาไปแล้วก็ไป
ถึง เริ่ม ถึงเมษา
เมษาบัดนี้มาหน้าฝนคือบ่ต้องให้แล้วเพราะว่าปล่อยฝนตกเลย
แล้วก็หยุด เออบ่ต้องให้ ปล่อยฝนตกแค่ใส่ปุ๋ยมันบาด
ปุ๋ยปุ๋ยใช้ปุ๋ยหยัง
ปุ๋ยเคมีเท่านั้นล่ะ
เคมีแต่ว่าใส่ตอนไหนใส่ตอนน้อยหรือตอนใหญ่ใส่
ใส่ได้ก็แต่น้อยถึงใหญ่ใส่
สูตรอิหยัง
สูตรคำปลูกใหม่ก็ใส่ต้นหนา
ฮะ
ใส่สูตรหน้าครับปลูกหน้า
สูตรหน้าคือหยังบ่เข้าใจ
ก็คือหน้าสูงคล้ายๆกับยูเรียไอ้สี่สิบหกศูนย์ศูนย์นั่น
อ๋อหน้าสูง
หน้าสูง
ถ้าตอนน้อย
ต้นน้อย
ตอนตอนน้อยนี่ปีหนึ่งบ่หรือเท่าไหร่
ใส่มาถึงสามปี
สามปี
สามปีเขาก็มาเปลี่ยนสูตรปุ๋ย
เป็นสูตรอิหยัง
แล้วช่วงมันสะสมอาหารช่วงดึงดอกดึงหมากให้ดอกให้หมากนะ
ก็ตามสูตรนั้นเลย
ตามสูตรนัดไปเรื่อยๆ
ก็บ่ได้มีอิหยังแบบพิเศษบ่
บ่มีพิเศษนั่นก็ไป
ก็เอาตามหลักการของพืช
พืช
ไม้ผล
ไม่ผลทั่วไป
ตอนนี้ใช้สูตรหยังซั่นตอนนี้
ตอนนี้ก็สี่สี่สามสิบ
สี่สี่สามสิบเพราะว่ามันเป็นผล
สูตรเอาแป้งมัน
เอาแป้ง
เอาแป้งเอาความหวานความมัน
เอาไปเอามาแต่ใส่คำสูตรอันสี่สี่สามสิบเอาไป
เอามันก็มีในตลาดของปุ๋ยเคมีทั่วไป
ก็ไปถามเอา
ถามเอา ทำอยากได้แห้งก็เอาศูนย์ศูนย์หกสิบมันมีขายทั่วไปเนาะปุ๋ย
ไปถามเอาว่าหมากทุเรียนใส่อันใดแบบใด เขาก็สิแนะนำเฮาเอง
เออ
ตัว
คือเอามาเอามันเอาอ้อยนี่ล่ะเอาพวกน้ำตาลน้ำหวาน
บ่ เบิ่ง
ก็มีสูตรเอาแป้งสูตรขยายลูกสูตรแต่ละสูตรมันก็บ่คือกัน
อ๋อ
ใส่แต่ละเดือนมันก็บ่คือกันอีก
ครับ
เป็นช่วงเป็นช่วง
ปาติโต
ช่วงเอาดอกมันก็ใส่สูตรหนึ่ง
เออ
ได้มาสิ
ตัวนี้สามปี
สามปี
เงืดเงืดประเทศไทย
มันก็อยู่นำเฮาบำรุงดินเฮาหั่นแหละ
บ่
เวลาเฮาใส่ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก เติมแร่ธาตุให้กับดินน่ะนะ
อืม เขาต้องเติมแร่ธาตุให้กับดินนำ
เออ
ต้องรู้จักวิธีการปรับปรุงดิน
เออ
อ๋อ
พี พี เอช ดินถ้ามัน พี พี เอช มันต่ำเขาก็หว่านปูนขาว
ครับ อืม มันสิ อุ้ย อันนี้คือเป็นสวนเลยตัวนี้แม่นบ่
เออเป็นสวน
เป็นสวนหนึ่งร้อยหกสิบต้น เออโถเบิ่งเอาโลด หน่วยใหญ่ปิดเอาปาดที่โถ โอ้ยเบิ่งดูนี่พูดอะ ถ้าเห็นด้วยตาเปล่านี่หน่วยบักใหญ่เลยนะพี่น้องเอ๋ยเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนมุมเลนให้เบิ่งเนี่ย
มาเบิ่งต้นแหงมันเริ่ม
เนี่ย มีใหญ่กว่านี้อีกบ่
มีไงบ่นี้
ใส่ ไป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 เบิ่ง เบิ่งเบิ่งเริ่มเทิมเลยมีใหญ่กว่านี้อีกเพิ่นว่า
ใหญ่มัน
ใส่ใส่ปาดทั่ว อีแม่ค่อย โอ้โห ปาด ขึ้นได้ใหญ่แท้ เบิ่งเอานี่ครับพี่น้องครับนี่ นี่มือผมเลยนี่ เนี่ย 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 ปาด สิบ่ได้อยู่วังเกือบสิบโลพุ่นบ่นี่หน่วยนี่แหม ฮะ บ่น่าเชื่อเลยครับ สิเชื่อบ่ว่า ลุงซักเคยเชื่อบ่ครับว่ามันบ้านเฮาสิปลูกทุเรียนได้
เออก็บ่เชื่อแล้วเนาะ
บ่เชื่อเลยแม่นบ่
บอกให้ปลูกยังโอ้มันปลูกบ่ได้ว่ะ
เออ
เอามันปลูกต้นพันธุ์ก็บ่ได้ซื้อ
เออ
แต่มาปลูกลองเบิ่งเอามันปลูกได้เลยต้น
ปลูกได้เฉย
เออ
ปาด เบิ่งเอานี่ ต้นนี้ครับ พี่น้องครับ ดูความงดงาม ต้นต้นหนึ่งเฉลี่ยแล้วจักจักมากนี่ลุง
ประมาณสามสิบกว่าลูก
สามสิบลูก อันซื้อซื้อไว้นี่คือหยังนี่ซื้อเสียงเรียงนามอันนี้
คือคูปูคูโบจ้ะจองหนึ่งต้น
จองละบ่นี่นะ
อ่าคูสกอ
ปาดเบิ่งดูล่ะ คืองาม อ๋อโถ เบิ่งทุเรียนครับพี่น้องครับ นี่คือบ้านลุบเลา ภูพานสกลนครของเฮา เบิ่งเอานี่พี่น้องเอ๋ยหน่วยนี่เลยอ๋อโทเบิ่งนี่มือ BawRom เด้อนี่ครับ นี่ นี่คือมือ BawRom ครับ เห็นบ่นี่ เอามือเทียบให้เบิ่งว่ามันใหญ่ส่ำใด ทุเรียนลุบเลาภูพานสกลนคร ได้ผลผลิตแล้วตอนนี้ แปดสิบห้า ต้น ปลูก หนึ่งร้อยหกสิบ ต้น ถือว่าเป็นสวนหนึ่งสวนใหญ่ที่ได้ผลผลิตเยอะมากนะครับ มื้อนี้มาอยู่กับลุงศักดิ์เจ้าของสวนเพิ่นภูมิใจบ่ครับ มื้อนี้มาฮอดมื้อนี้เฮาได้ผลผลิตป่านนี้นี่
ภูมิใจ
ภูมิใจสำคัญเลยเอาบัตรสุดท้ายเลยสำคัญ สิ่งที่เฮ็ดให้เฮาประสบความสำเร็จในการปลูกทุเรียนมาฮอดมื้อนี้คือหยังครับ หลักการสำคัญเลย
ก็แค่เอาใจใส่มันนั่นแหละใจใส่เบิ่ง
อืม เบิ่งมัน
ให้น้ำให้ปุ๋ยมัน
ให้น้ำให้ปุ๋ยมัน ถ้าเขาอยากมาขอความรู้ มาได้อยู่บ่ครับ
มาได้ผมก็อยู่สวนคุมื้อ
อยู่สวนคุมื้อนอนนี่อยู่บ่
นอนนี่คุมื้อ
บ่ปาดย้านคนมาลักทุเรียน
<laughs> นอนแต่ช่วงนี้ได้อล่ะ
<laughs> เออ นอนแต่ช่วงนี้ ช่วงมีทุเรียน
ช่วงนี้ทุเรียนขายทุเรียนแล้วก็นั่นเออยายเขาเอารถมาใส่เนาะ
เอออย่าเดี๋ยวเขามาลักเอาอีหลีได้ มัน เออ ยามมันใกล้สุกเขาว่าแม่นเอาแม่นเอาบ่รู้เมื่อได้ตีต้องต้องมานอนเฝ้า
นอนเฝ้าไว้
เพราะว่าถือว่ามันมันก็ถือว่าเป็นเป็นผลไม้ที่มีมูลค่าซุมื้อนี่บ่ได้เอาออกไปขายทางไหนเลยแม่นบ่
บ่บ่เคยเอาออกไปขาย
มาเขามากินอยู่ในนี่เลย
เขาเข้ามาตัดเอาเอง
ตัดเอาเอง
ตัดเอา
ชั่งกิโลเอา
ชั่งกิโลแล้วครับ
จ่ายเงินแล้วก็แล้วแต่จะเอาไป
จะ แล้วแต่จะเอาไป
โอ้สุดยอดแท้สะดวกเลย เนี่ย ราคาก็บ่แม่นต่ำๆครับ ทุเรียนนี่ก็ได้ถือ
แถมยังบ่มีให้เขาอีกด้วยนะขนาด
บ่
ขนาดเขามาเอาในสวน
ขนาดยังบ่มี
อายัง
บ่พอกันจองเบิดซุต้นแล้ว
บ่พอกัน
รอไอ้แปดสิบห้าต้นนี่จองไปแล้ว
ขนาดยังจองข้ามปีไปหลายแถวล่ะสี่แถวล่ะ
บ่ จองข้ามปีอะ
อาจองข้ามปี
ป๊าดที่จะได้สิได้กินบ่ได้กินซะแล้วเนาะ
<laughs>
เออ <laughs> บ่เป็นหยังนะครับ ถือว่าสกลนครของเรามีสวนทุเรียนแบบนี้แล้วเรียบร้อย
จองข้ามปีไปแล้วสี่แถว
ป๊าดนอกจากปลูกทุเรียนแล้วปลูกหยังอีกครับลุง
ก็มีลำไย
ลำไยหลายบ่
ลำไยยี่สิบแปดต้น
โอ้ยี่สิบแปดต้น
ก็มีบักพร้าวเด้
บักพร้าวน้ำหอมบ่
อา
โอ้แต่ว่าพระเอกนางเอกเฮาเลยคือ
ทุเรียน
ทุเรียนเลย
ครับ
พลิกชีวิตเฮาได้เลยบ่
ก็อาจสิได้
อาจสิได้เพราะว่าปีนี้มันได้เยอะ
มันได้หลาย
เนาะ
อีกสองสามปี
สองสามปีจัดหนักกว่านี้อีก
อาอาจสิได้เงินล้าน
เฮ้ย
สองสามปี
เนาะ จัดเลยนะครับผม เอ้า ได้การเลยขอบคุณลุงศักดิ์หลาย ๆ ครับ ที่ให้มาชมสวนทุเรียนมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม